I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. Never ending.
กินปลาน้ำโขงกันครับวันนี้ตัวโตๆสดๆจากแม่น้ำโขง โดยเชฟโกเละ กระชังปลาครับ
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it.
นี่แหละกระเพาะปลาแท้
I need to find, I know
นี่กระเพาะที่ว่า
ครับที่เราเห็นอยู่ในโต๊ะจีนนะครับ
let it
ที่เขามันเป็นของปลอมที่โต๊ะจีนนะเขาทำเอา แต่ของเราถ้าเป็นมัน จะยาวๆนะที่เป็นกระเพาะปลาครับ ของแท้นะครับกระเพาะปลา
I can't forget.
อันนี้จะเดี๋ยวจะตัดเป็น
My heart
ท่อนๆนะครับ
let it rest,
เพื่อ
but you
ไปใส่ช่องฟิตไว้ ให้เราอยากต้มยำหรือว่า
keep on forgiving.
มาทำปลาจุ่ม เดี๋ยวเราค่อยเอามา
Admit that I'm afraid.
ทำ ทีละชิ้นนะครับ
สดๆเลยครับสดๆเนื้อเป็นก้อนๆเลยนะครับ
If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
ครับพอเราชำแหละเสร็จก็จะได้ปลาประมาณนี้นะครับ ได้หลายชิ้นพอสมควร 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ถ้าอยู่2คนนี่กินได้น่าจะเป็นเดือนนะครับปลาตัวนี้ ขอบคุณเชฟโกเล่ครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't.